ก็การทำสมาธิด้วยหลักก็พระองค์ให้ตั้งจิตอยู่กับกาย เอาจิตของเราเนี่ยรู้อยู่กับ ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก หรือรู้อยู่กับการเคลื่อนไหวอิริยาบถถ้าเกิดเราเดินก็รู้การเดินอย่างนี้ก็ได้ หรือรู้อยู่กับการทำงานในปัจจุบันขณะที่เราทำงานอะไรอยู่ก็ให้ รู้ว่าขณะนี้ทำงานอะไร นะ พระองค์ตรัสกับพระอานนท์ว่านี่คือ สติอธิษฐานการงาน เป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะได้เหมือนกันแค่เราตั้งใจทำงานก็เป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะแล้ว นะ การเอาจิตอยู่กับกายนะจะเป็นลมหายใจก็ตาม เป็นการเคลื่อนไหวอิริยาบถก็ตาม เป็นการทำงานในปัจจุบันก็ตามเป็น เหตุให้ได้มาซึ่งความไม่ตาย นะ พระองค์จึงบอกว่าผู้ใดบริโภคกายคตาสติผู้นั้นชื่อว่าบริโภคอมตะธรรม นะ ใครเอาจิตอยู่กับกายเนี่ยคนนั้นกำลังจะได้อมตะธรรมคือความไม่ตาย เราจำคำพุทธเจ้าสั้นๆไว้แค่นี้ก็พอละ นะ พระศาสดาของเราเคยพูดเมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วว่าผู้ใดบริโภคกายคตาสติผู้นั้นชื่อว่าบริโภคอมตะธรรม นะ ถ้าโยมลืมการเอาจิตตั้งอยู่กับกายก็ชื่อว่าลืมอมตะธรรมเหมือนกัน พระองค์บอกว่ากายคตาสติอันชนเหล่าใดหลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืม นะ ถ้าโยมลืมกายก็ลืมอมตะเหมือนกัน